สวัสดีค่ะ ขิมที่ปรึกษาการขาย Toyota BUZZ นะคะ วันนี้ขิมจะมาแนะนำรถยนต์ขนาดเล็กที่มีความคล่องตัวประหยัดน้ำมันและประหยัดเงินในกระเป๋า นั่นก็คือ ATIV คันนี้นี่เอง และที่เห็นคือ ATIV หนึ่งจุดสอง High มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ อี ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบสอง แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอกับการใช้งานเป็นรถส่วนตัว ในราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นอกจากเครื่องยนต์ที่พัฒนาแล้ว ยังเพิ่มอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัวรถ คือกล้องบันทึกภาพหน้าหลังนั่นเองค่ะ จุดเด่นของกล้องตัวนี้คือ มีความคมชัดระดับ Full เอช ดี ติดตั้งจัดเก็บสายไฟเรียบร้อย ไม่รบกวนทัศนวิสัยในการขับขี่ มีหน่วยความจำ สามสิบสอง กิก และรองรับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกค่ะ ที่พิเศษมาก ๆ คือ แม้จะดับเครื่องยนต์อยู่ หากเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตัวรถ กล้องนี้จะบันทึกภาพให้อัตโนมัติ สามสิบ วิค่ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ที่ขิมอยากจะแนะนำในวันนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจรถ ATIV ตอนนี้แคมเปญดีมากค่ะ ถูกใจ ถูกชัวร์ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สอบถามเพิ่มเติมที่ Toyota BUZZ หนึ่งสองหกแปด ได้เลยนะคะ ตัวห่างไกลแต่ใจผูกพัน รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ